วิธีการเพิ่มเสียงเพลง2เสียงในแอป TikTok เขาทำกันยังไง ช่องพี่เปิ้ลมีข้อมูลมาฝากทุกวันไปดูวิธีจ้ะ
เราเลือกคลิปวิดีโอที่ต้องการจะใช้เสียงพี่เปิ้ลเลือกเสียงนี้ ก็กดไปที่ 3 จุด แล้วก็กดไปที่คำว่าบันทึกวิดีโอ พอวิดีโอคลิปนี้ถูกบันทึกไว้ในมือถือเราแล้ว เราไปเลือกอีกหนึ่งคลิปที่ต้องการจะใช้เสียงพี่เปิ้ลเลือกคลิปนี้กดไปที่ 3 จุดกดบันทึกวิดีโอ พอวิดีโอถูกบันทึกไว้ในแกลเลอรี่มือถือของเราแล้ว จากนั้นเรากลับไปหน้าอัดคลิปไปกดเครื่องหมายบวกตรงกลางเตรียมอัดคลิป แต่พี่เปิ้ลจะใช้คลิปที่บันทึกเอาไว้อยู่ในแบบร่าง ก็คือเป็นคลิปนี้ เรากดไปตรงคำว่าแก้ไขที่อยู่ด้านขวามือที่พี่เปิ้ลทำสัญลักษณ์เอาไว้ จากนั้นมาเลือกเมนูวางซ้อน เขาจะพาเรามาในแกลเลอรี่ที่อยู่ในมือถือของเรา จากนั้นเราไปเลือกคลิปวิดีโอที่เมื่อตะกี้เราบันทึกเอาไว้ กดถัดไปที่อยู่มุมขวาล่าง คลิปวิดีโอนี้ก็จะเข้ามาอยู่ในคลิป TikTok ที่เมื่อตะกี้เราเตรียมเอาไว้ เราลองฟังดูว่าเป็นแบบนี้ ทำไมหาเงินมาได้เท่าไหร่ก็ไม่มีเงินเหลือเก็บเลย จากนั้นเราใช้นิ้วย่อคลิปนี้ให้เล็กลงแล้วก็ไปไว้นอกเฟรม เดี๋ยวเราจะไปทำการเพิ่มเสียงที่2เข้ามาในคลิปนี้อีก อยู่ที่ว่าเราต้องการจะให้เสียงที่2เนี่ยอยู่ช่วงไหนของคลิปวิดีโอ พี่เปิ้ลต้องการจะให้เสียงที่2เนี่ยอยู่ต้นคลิปเลย เราก็ไปเริ่มที่ต้นคลิป แล้วก็ไปกดตรงคำว่าเพิ่มการวางซ้อนแล้วเราก็ไปเลือกคลิปที่2ที่ต้องการจะเอาเข้ามา จากนั้นกดคำว่าถัดไป คลิปที่2ก็จะเข้ามาอยู่ในคลิป TikTok ที่เราเตรียมเอาไว้แล้ว คลิปที่2เป็นเสียงเพลง เดี๋ยวเราไปหลีเสียงเพลงให้เบาลง โดยเลื่อนสเกลไปทางด้านซ้ายเสียงก็จะเบาลง แล้วก็ปรับให้เหมาะสม จากนั้นกดปุ่มบันทึกที่อยู่มุมขวาล่าง แล้วก็ไปย่อขนาดของคลิปที่2เมื่อตะกี้นี้ให้เล็กลงแล้วก็ไปไว้นอกเฟรมเหมือนเดิม จากนั้นไปกดปุ่มบันทึกที่อยู่มุมขวาบน เดี๋ยวเรามาฟังกันจ้ะว่าเป็นยังไงทำไมหาเงินมาได้เท่าไหร่ก็ไม่มีเงินเหลือเก็บเลย ตั้งตัวไม่ได้สักที ทางแก้นะคะ ลองจัดการบริหารการเงินดูค่ะ จะได้มีเงินเหลือเก็บ มีเงินเหลือพอที่ไปสร้างชีวิตได้
เพื่อนยังไม่รู้วิธีนี้แชร์บอกเพื่อนเลยค่ะ